เอฟ เอ ขุดคุ้ยเตรียมลงดาบมูดริก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ แหมเพิ่งจะเปิดตัวไปนะครับ ในเกมเจอกับลิเวอร์พูลโชว์ความเร็วไปราวๆ สามสิบหกจุดหกสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกว่า The Flash เร็วกว่านรก เข้มเร็วดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ เรียกได้ว่าว้าวอย่างมากครับ โชว์ความพลิ้วแหวกผู้เล่นลิเวอร์พูลกระจุยกระจายครับ และก็มีการเข้ายงเข้ายิมได้เห็นความฟงความฟิตของมูดริกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับ ดาวเตะชาวยูเครนวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ครับ เจอขุดคุ้ยนะครับ เอฟ เอ ครับ กำลังสอบสวนนะครับ คลิปวิดีโอบน TikTok นะครับ ซึ่งก็มีมูดริกคนนี้แหละครับ ใช้ถ้อยคำที่เป็นการเหยียดผิวเพื่อร้องเพลงแรปจากการรายงานของ The Athletic ยู เค นะครับ แล้วก็เพิ่งจะผ่านมาไม่นานครับ กรกฎาคมที่ผ่านมานี่ครับ มูดริกนะครับได้โพสต์วิดีโอลงบัญชี TikTok ของตัวเอง แล้วก็มีผู้เข้าชมกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คนเลยนะครับ แต่ตอนนี้ถูกลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ครับ มูดริกเนี่ยร้องเพลงตาม Lil Baby ครับ ศิลปินชาวอเมริกัน ซึ่งมีการร้องใช้คำว่า N-word นะครับ อ่ะ เผื่อหลายคนสงสัยว่า N-word คืออะไรครับ N-word เนี่ยเปรียบได้ว่าเป็นคำต้องห้ามในสังคม โดยหากคนผิวขาวจงใจใช้คำเหล่านี้มาพูดถึงเนี่ยเป็นการเหยียดสีผิวคนนะครับ คนที่เหยียดสีผิวส่วนใหญ่แม้จะถูกมองว่าเป็นพวกเลซิสซึ่งไม่ใช่แค่คนผิวสีที่จะไม่พอใจครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างแย่ เว้นแต่ว่าจะเป็นคำที่คนผิวสีนั้นใช้พูดกันเอง ซึ่งต้องระวังเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเผลอใช้คำว่า N-word กันออกมาค่อนข้างบ่อยโดยที่ไม่รู้ความหมายครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยเจอคนที่ไม่ค่อยพอใจ เราอาจจะโดนทำร้ายได้เลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยทราบกัน เราเนี่ยควรรู้จักคำเหล่านี้กันด้วยนะครับ ย้อนไปมานิดนึงครับ N-word เนี่ยเริ่มต้นมาจากสมัยก่อนที่มีการล่าอาณานิคมครับ แล้วก็การค้าทาสเกิดขึ้น โดยคนส่วนใหญ่ครับที่ถูกจับมาใช้ขายแรงงานนั้นเนี่ยเป็นคนกลุ่มที่มาจากทวีปแอฟริกา ซึ่งส่วนใหญ่เข้าไปในสหรัฐอเมริกาครับ จึงทำให้เกิดการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะระหว่างนายกับทาสผ่านสีผิวนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการดูถูกคนผิวสีไปจนถึงต้นกำเนิดชาติพันธุ์จนทำให้คนที่มีนิสัยการเหยียดสีผิวครับได้นำคำ N-word เนี่ยมาใช้เป็นคำด่าทอดูถูก ซึ่งเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงแหมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดเลือดพล่านอย่างมากนะครับ มูดริกเพิ่งจะย้ายมาก็ถูกขุดซะแล้วนั่นเองครับโดยต้องบอกว่ามูดริกนะครับเพิ่งจะย้ายมาเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ และถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ เอฟ เอ เนี่ยรับเรื่องแล้วนะครับ และก็กำลังพิจารณาว่าจะลงโทษมูดริกคนนี้หรือไม่ จะเป็นการปรับเงินหรือว่าอาจจะร้ายแรงถึงขนาดห้ามลงสนามโดนโทษแบนกันไปเลยครับ เรียกว่าเป็นแบนย้อนหลังนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เรื่องนี้โอเคแหละ มูดริกเนี่ยผิดไหมที่ที่ร้องเพลงเนี่ย คืออาจจะผิดในการที่ใช้คำพูดที่ไม่โอเคแต่นี่มันคือการขุดคุ้ยแล้วมันไม่ได้เกิดในอังกฤษนะครับ ซึ่งถือว่า เอฟ เอ เล่นงานเชลซีอีกแล้วเหมือนกันนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีเคสคล้ายๆแบบนี้ครับที่จาร์รอดโบเว่นครับนักเตะซ้ายพิฆาตของเวสต์แฮมเนี่ยเคยทวิตใช้คำว่า N-word สมัยอายุ สิบห้า ปีนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเรื่องถูกแฉเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาถูกลงโทษด้วยการรับคำเตือนและก็เข้ารับการอบรมในเรื่องของความประพฤติกันไปนะครับ รวมไปถึงอังเดรเกรครับอดีตกองหน้าของเบอร์ลี่เนี่ยเคยคอมเมนต์ข้อความเหยียดผู้รักเพศเดียวกันนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เอาไว้หลังจากนั้นมาครับสี่ปีใน เอฟ เอ จากนั้นมาครับ เอฟ เอ เนี่ยทราบเรื่องแล้วก็สั่งลงโทษแบนห้ามลงสนามแข่งสี่นัดกันเลยทีเดียวนะครับแต่อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไงครับโอเคแหละมันอาจจะเป็นการเหยียดครับแต่ว่าถ้ามาแบนมูดริกเนี่ย ถือว่าเสียหายอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันคือการร้องเพลงนะครับคือเขาก็แบบไม่ได้จงใจอะไรขนาดนั้นคือผิดก็ไปตามผิดเนี่ยแต่ว่าถ้าจะแบบมาลงโทษแล้วก็แบน สามสี่ นัดเนี่ยถือว่าน่าสงสารมูดริกอยู่เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเชลซีเจอปัญหาพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอีกแล้วนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ที่ เอฟ เอ เนี่ยเตรียมลงดาบมูดริกคนนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันนะกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ